ป้าเจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้ไปซื้อกับข้าวน้ำกันน้ำแอลเนาะจ้าเนาะอ่าไป เดี๋ยวไป ร้านค้ากันมื้อนี้ ฟ้าสวยมากเลยจ้ามื้อนี้นะฮะ อากาศดีมาก ช่วงนี้น้ำหอมกำลังลดราคาเลยจ้าเพื่อนๆจ้า แต่เวลายอมผมอีกแล้ว คาสตาเนียน โอ้ย ซื้อของแต่ละเทียนะจ้าเนาะเมื่อยนะ ใส่เอ่อ แมท โอเคเดี๋ยวเขาไปซื้อของต่ออีกร้านหนึ่งนะจ้าเนาะมื้อนี้เอาเขาไปซื้อ อืม ซื้อยอมผมแล้วก็ไปซื้อน้ำหอมมาจ้านะน้ำหอมช่วงนี้ลดลดราคาเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะว่าแอลได้น้ำหอมอีหยังแน่กลับบ้านมื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นขึ้นขวดก่อนจ้าเพื่อน ฮะ อืม ซื้อสลัด แล้วก็ซื้อลิ้นจี่น้ำจำเพื่อนจ้ามัน บกหุ่งจำเพื่อน อ่าได้ละได้ละ เนาะ ซื้อกับข้าวมื้อนี้หลายร้านเลยจ้าเพื่อนๆจ้า แอลออกจากร้านค้ามืดพอดีเลยจ้ะออกกัดจัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าแอลมาหอดบ้านแล้วจ้าโอ้ยแอลออกไปซื้อกับข้าวตั้งแต่บ่ายสองโมง กลับมาหอดบ้านกันแล้วเล่าบ่ายสี่โมงครึ่งเนาะจ้าเนาะออกจากตลาด <laughs> ตอนไปซื้อกับข้าวนั้นฟ้าแจ้งจ้าพอซื้อกับข้าวเสร็จแล้วบ่ายสี่โมงทางบ้านแอลเนี่ยจะเริ่มมืดแล้วเนาะจ้าเนาะมื้อนี้แอลก็ไปได้หลายอย่างอยู่แอลหมดไปก็ราวๆห้าพันกว่าจ้าเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้เอียงกับแพงเนาะ ช่วงนี้เอียงกับแพงบางบางกับข้าวบางชนิดก็ลดราคากับข้าวบางชนิดก็จะแพงเนาะจ้าเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็จะเข้าช่วงหน้าเทศกาลแล้วนะคะ นี่ วันนี้เอาไปได้ แอลไปได้น้ำหอมลดราคามากินนี่แอลมักแอลหอม หอมแบบอ่อนๆเนี่ยกินเนี่ย ส่วนตัวนี้ของทางขุนนะคะขุนก็ใส่น้ำหอมเด้ว่าแม่นว่าบ่ใส่ <laughs> ส่วนมากแอลจะใส่ของยี่ห้อนี้มากนะคะเพราะว่ามันหอมแบบอ่อนๆหอมแบบละมุนละมุนนะคะตัวนี้อาจจะมักเป็นพิเศษเลยเนาะแอลไปได้มาสามขวดนะคะอ่าของแอลสองขวด ของคุณขวดหนึ่งเนาะ นะคะ แน่เห็นไหม อ่าแอลไปได้ผักสลัดมานะคะเพื่อนๆผักสลัดเนาะ แอลซื้อมาไว้หลายๆก่อนเพราะว่าผักสลัดนี่แอลจะเก็บไว้กินไว้โดนๆได้นะคะ ผักสลัดช่วงนี้จะรู้สึกว่ามันจะ ลดราคาจักหน่อยนะคะเพราะว่ามันจะเข้า ช่วงเทศกาลแล้วนะคะ นี่ผักสลัด แอลไปได้ Stange Sellerie มาเอาไว้ทาเฮ็ด เอาไว้ทาเฮ็ดอ่า อ่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ก็เจ้าเอิ้นว่าอ่า Selleriestange นะคะ Stange Sellerie เนาะ บักม่วงแอลก็ได้มานะคะเพื่อนๆบักม่วงกันหน่วยละอ่าหน่วยละยี่สิบห้าบาทเนาะคิดเป็นเงินไทยกันหน่วยละยี่สิบห้าบาทค่ะ วี โอ Festive โอเค เมื่อนี้แอลไปได้ลูกมังกรมาลูกหนึ่ง ลูกละสองยูโรเก้าสิบห้าเซนต์จ้ะเพื่อนๆคิดเป็นเงินไทยกันละเล่าหนึ่งร้อยแปดบาท นี่ซื้อมา เห็ดผลไม้สลัดสลัดผลไม้เนาะนี่เลยค่ะ ผักชีหอม Koriander ถุงหนึ่งเก้าสิบหกเซนต์ กับเล่าๆเอ่อสามสิบบาท มัดหนึ่งนะคะ มัดหนึ่งสามสิบบาทนะ เนื้อหมูบดเอลซื้อมาแบบใหญ่เลยนะคะโลนึงเนาะเนื้อหมูบด ส่วนมากก็จะเป็นกับข้าวทางเยอรมันนะคะส่วนมากแอลก็จะกินอ่าแอลจะกินกับทางคุณเนาะจะซื้อแบบนี้แหละจ้ะแต่ว่าบางที่แอลก็จะมาดัดแปลงกินเป็นอาหารไทยนะคะ โดนๆแอลจังได้เข้าไปร้านเอเชียจักเที่ยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แอลไปได้ลิ้นจี่มาค่ะลิ้นจี่หนึ่งกิโลกิโลละสามยูสามยูโรกับสามสิบสามออยกันแล้วเล่าร้อยยี่สิบสองบาทของเมืองไทย หอม ลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่ ลิ้นจี่ <laughs> โอเค เรากับพวก ตับบดตับบดอ่าลมควันนะคะแล้วก็ นี่แหละ ส่วนนี้ก็โยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตในแอลจะซื้อมาหลายๆจักหน่อยเพราะว่าคุณมักกินโยเกิร์ตหลังอาหาร นะคะจะเป็นรสอ่า Schwarze Johannisbeeren นะคะหรือว่า Brombeere หรือว่าจะเป็นรสอ่าของ ลูกแพรลูกเอ่อ เอ่อพุ่นจังซี่นะคะเออจะซื้อมาเป็นรสๆไปนะคะ เอ่อ มื้อนี้เอาไปได้ยาย้อมผมมาจำเพื่อนสีนี่ Rose Kastanie มันจะออกเป็นสีแดงสมนะคะ แอลจะเปลี่ยนสีไหม <laughs> Bockwurst แล้วก็พิซซ่าหน้าฮาวาย มื้อนี้เอาได้เสื้อกล้ามมาให้ท่านคุณสามตัว ไม่ลืมไม่ลืม ไปซื้อยังกับกิทอทันคุณตลอดละจ้ามีผู้เดียว เสื้อกล้ามเพราะว่าคนเยอรมันก็จะมักใส่เสื้อกล้ามไหม เนาะ เราต้องเอาไปซักก่อน เสื้อกล้ามสามตัว สวยปะ ครัวของล่างแอบกับท่านได้เสร็จตกจ้าเพื่อนๆค่ะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือกับว่างกันอยู่นี่แหละ นะคะ โอเค อะโควาโด ลูกแม่ เขือเทศ Tomaten ก็มีกิโลหนึ่ง อาหารขุนกะขนมปังจ้ะขนมปังนี่เอาซื้อมาสองก้อนมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเอาจะ เอามาใส่แข็งเพราะลาดีเซียนเอาไปได้มาได้นี่เห็นปะ <laughs> ส่วนนี้จะเป็นพิซซ่าแป้งพิซซ่านะคะที่เอาซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วแอลสามารถที่จะเฮ็ดซาลาเปาได้จ้าเพื่อนเพราะว่าแอลซื้อเนื้อหมูบดมาเราจะให้ลองเฮ็ดซาลาเปาเนาะไม่ต้องไปปั้นแป้งยากนะคะเอาแบบสบายๆเนาะ พิซซ่าไทยเนาะ สำเร็จรูป เริ่มจะขี้ข้านแล้วจ้ะซุปสำเร็จรูป Erbsensuppe ซุป ถั่วลันเตา Linsen อันนี้ซุปถั่ว ลิสง Linsensuppe เนาะ Bohnensuppe ซุปถั่วถั่วเขียวบ้านเฮาอะค่ะถั่วยาวเนาะ Bohnensuppe เริ่มจะขี้เกียจแล้วนะจ๊ะ แป้งสำเร็จรูปที่เฮ็ดมันฝรั่งต้มแบบก้อนนะนะคะ Knödel เออซื้อมาแบบแบบนี้เลย พวกไส้กรอกรมควันจังซี่แอลจะซื้อมาไว้หลายๆนะจ๊ะเพื่อนเพราะว่าแอลจะเข้าไปซื้อของโดนๆเทียนึงนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันบ่ไหวเพราะว่าช่วงโควิดนี่มันเริ่ม ติด พื้นที่สีแดงแล้วนะจ๊ะเนาะนะคะต้องป้องกันไว้ก่อนพยายามบ่ออกจากบ้านจ้ะเพื่อนพยายามบ่ออกจากบ้านเลยต้องซื้อกักตุนไว้หลายๆนะคะ เนาะ ปลาหลักแอลว่าจะซื้อโตแบบกิโลนึงนะแต่ว่ามันบ่มีแอลต้องซื้อเป็นจังซี่เลยปลาหลักลมควันจังซี่นี่ค่ะ แครอทแล้วก็กะหล่ำดาวพร้อมเด้มื้อนี้ได้มานี่นะบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆแอลก็ได้มาให้ทางขุนกิน คุณมากินบลูเบอร์รี่วิตามินหลายนะคะไม่ได้แล่เลียนหลายเอาก็เลยซื้อมาไว้จังซี่ละจ้าเห็นไหมคะสดๆเนาะ นี่อันเก่าก็ยังมีอยู่จ้ะแต่ว่าก็ซื้อมาไว้แหละ จ้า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 โอเคจ้ามันจะผิดจ้า เนื้อหมูบดน่องไก่ โคกแล้วก็น้ำส้มจ้ะ จ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้แอลกะไปซื้อกับข้าวมาแล้วเนาะกะเดี๋ยวแอลจะจัดของเข้าตู้จะข้าวก่อนเนาะจ้าเนาะเพราะว่าจะเฮ็ดอีหยังนะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าจะซื้ออีหยังนะคะแอลก็จะพยายามเบิ่งราคาประหยัดไว้เนาะจ้าเนาะแนวใดประหยัดได้แอลก็จะประหยัดจ้านะคะ การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะคะเพื่อนๆเราจะต้องรู้จักการเอาตัวรอดเป็นยอดดี แล้วก็รู้จักซอยตัวเองได้นะคะต้องเรียนรู้ภาษากับเจ้าต้องเรียนรู้วัฒนธรรมกับเจ้าเนาะจ้าเนาะว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะเพื่อนๆใส่ใจทำใจจะทำนะคะรักในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เราชอบและสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างค่ะคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เขานี่แอบจะโอ้เอาไว้ทั้งเทิงก่อน แป้งแอลจะว่าจะมาเฮ็ดขนม Ja? Ja, bitteschön.
Dankeschön.
Mausi, was ist los?
Weiß ich nicht.
Jetzt kommen Shift.
Ich muss mal sehen, was hier los ist.
Jetzt kommen Shift. Ich habe gerade alles ordnen, Mausi. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Na?
Alles in Ordnung.
Alles klar, ne? Wunderbar, ich habe sehr schön gekauft heute.
Mhm.
Alles sehr gut vorbereiten, ja.
Mhm. Ja? So, aber da ist eine Menge eingekauft, wa?
Ja, aber ist okay, Mausi.
Ja. Hm.
Hast du Hunger?
Nö.
Nee, ne? Okay.